ดูนะครับ มาละมาละเห็นหัวแล้วครับเห็นไหมครับ นี่ครับ มุบไปละมุบไปละ หมายละตัวโอ้มุบไปแล้วครับ โอ้ <laughs> เอาแล้วครับ ลุ้นเต็มที่สี่โอ้ย
เออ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 เอยลุงเนตรพาลุย เออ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 เอยลุงเนตรพาลุย เออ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 เอยลุงเนตรพาลุย
สวัสดีครับ วันนี้ลุงเนตรจะพามาล่อปลาไหลครับไม่รู้จะไปไหน เลยพาออกมาล่อปลาไหลเมื่อวานก็ไม่ได้ลงคลิป เพราะว่าทำคลิปไม่ทันครับ ล่อปลาไหลวันนี้จะได้ตัวหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เดี๋ยวไปลุ้นกับลุงเนตรครับว่าจะพอได้ทำน้ำพริกหรือเปล่า แดดก็ร้อนครับไฟชั่วหน่อย เมฆบังพระอาทิตย์ครับ เจอแล้วครับรูปลาไหล นี่ครับใช่หมดเลยเนี่ยแถวเนี้ย เหยื่อไส้เดือนครับเหยื่อไส้เดือน ลองดูรูแรกครับ ตามหาตัวแรก <laughs> กินหรือเปล่าแดดร้อนเหลือเกิน รูสวยเลยนะครับ โอ้เอาละครับเอาละ นี่แน่ รอรูแรกก่อนยอกแล้วครับกินละกินละ ดึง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  ลุ้นตัวแรกครับลุ้นตัวแรก นั่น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  เอาเอาเอา เอาพอเอาเอาแต่แต่ แดดก็ร้อนครับแต่กินอยู่ครับ ติดหรือเปล่าตัวแรกติดหรือเปล่า ลองดู ลองดู โอ้หลุดครับเอาละหลุดไปละ อืม เอาอีกทีสิเอาหรือเปล่า อืม หลุดครับหลุด โอ้มาครับมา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 ละมาละตวบ ตวบ มามาเอาละเอาละเอาละเอาตุ๊บ ตุ๊บ มามา โอ้เอาละครับเอาละ ไปละไปละ จะเอาได้หรือเปล่าตัวนี้ อืม คายหรือเปล่าโอ้กินครับกินกิน ตุ๊บเอาแล้วครับ ตัวแรกโอ้โหน่าจะตัวใหญ่ครับ โอ้ยดึงแรงเลย ลุงเน่ไม่กลัวเบ็ดหักเออเฮ้ยปากขาดลุงเน่กลัวปากปลาไหลมันขาดขาดจริงๆด้วย โอ้ โอ้ยโอ้ย เปิดหัวไม่ดีเลย <laughs> ตัวแรกหลุด นี่รูครับรูปลาไหล ลองดู เอาหรือเปล่า รูปลาไหลครับเนี่ย มีไหม อืม น่ากินครับน่ากินรูนี้แต่ไม่กิน อุ้ยน้ำยุบไปครับ ยุบไปแล้วยุบไปแล้ว เอาหน่อยหน้า มีตัวครับแต่ไม่เอาครับรูเนี้ย โอ้น้ำยุบลงไปเลยครับ อืมเอาละครับเอาละ ดูไม่กิน โอ้ย รูแรก หลุดครับปากมันขาดมันกินมิน เกาะไม่ลึกเนี่ยครับนี่ครับ เอา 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 ตัวนี้น่าจะรอดยากขยึกขยึกแบบนี้ครับ น่าจะรอดยาก เอา รอดยากแล้วแบบนี้นี่ครับโอ้ยตัวสวยตัวสวยตัวสวย กลืนแบบนี้รอดยากครับ แต้มแรกแต้มแรก อือหือตัวเมื่อกี้ถ้าไม่หลุดก็สองตัวแล้วครับ <laughs> เนี่ยครับหาอยู่หากินแบบลุงเนตรก็แบบเนี้ย ล่อปลาไหลบ้างหาปากเบ็ดบ้าง ล่อปลาไหลก็ ล่อให้รู้กันจัดๆแบบเนี้ยครับ อ้าวแต้มแรกมาละ มามันมาถ้ากอแบบเนี้ยไม่รอดสักตัวครับ กลืน กลืนเบ็ด พอได้ตำน้ำพริกแล้วครับ ไปลุ้นต่อ โอ้ โอ้กินแล้วครับ กินละกินละ กินแล้วนะครับ ลุ้นแต้มที่สอง โอ้โหมาแล้วครับแต้มที่สอง มามันมาน กว่าจะได้แต่ละตัวเล่นเอาเหนื่อยเหมือนกันครับ ตัวไม่ค่อยใหญ่ แต่ก็พอได้ตำน้ำพริก <laughs> เฮ้ย หาอยู่หากินเร็วเน็ตก็แบบนี้ครับ เอฟ ซี อยากดูล่อปลาไหลก็จัดให้ ไป นี่ก็ใช่นะครับลูกปลาไหลเอาไหมแค่นั้นเอง อุ๊กินแล้วครับกินแล้ว กินแล้วกินแล้วนั่นนั่นนั่น รอให้ดูจะๆแบบนี้ครับ เอา เอา เอาแบบนี้รอดยาก แบบนี้รอดยาก ถ้ากินเบ็ดแบบนี้ครับดึงเป็นพิเศษแล้วครับโอ้หลุด <laughs> มัวแต่โม้ เกี่ยวเยอะไหม ตัวนี้เสร็จแน่ <laughs> แต่ปลาไหลอยู่ในรูอยู่นะครับ <laughs> ไม่น่าพลาดจะกินแบบเนี้ย ดูนะครับ มาละมาละเห็นหัวแล้วครับเห็นไหมครับ นี่ครับ มุบไปละมุบไปละ มาละตัว โอ้มุบไปแล้วครับ ตุ๊บ <laughs> เอาแล้วครับ ตวบแล้วครับไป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  ตัวไม่ค่อยใหญ่ โอ้ดึงแรงดึงแรง ตัวแค่นี้ก็กินแรงกัน เอาเอา เอา ติดหรือเปล่า ติดหรือเปล่าโอ้ได้ครับได้ เสร็จครับเสร็จ สวยเหมือนกัน อย่า ทุกหมานทุกหมาน เอาพันพัน โอ้ลุด ลุดก็เข้าถุงหมานเลยนี่แน่ <laughs> เสร็จ เอาละสามตัวละ เฮ้ยกว่าจะได้แต่ละตัว ลองดูรูนี้ครับ โอ้เอาละครับเอาละ เอาละ เดี๋ยวมาถ่ายดูใกล้ๆดีกว่าครับเอากล้องมาใกล้ๆดูใกล้ๆครับดูใกล้ๆ กินแล้วนะครับ โอ้ดึงไปลึกเลยเกือบสุดสายครับ ดูกันใกล้ๆเลย มา ลูกเด้ไม่กลัวเบ็ดหัก กลัวปากปลาไหลขาดอย่างเดียวโอ้โห โอ้ดึงแรงครับ โอ้โหทำไงดีเนี่ย จะเอาออกไหมเนี่ย โอ้โห ปลาไหลใหญ่หรือเปล่า ไล่ทั้งหลังไล่ทั้งหลัง โอ้ โห หลุดซะละมั้งแบบนี้ โอ้โหทำไงเอาเนี่ย มันอยู่ไหนเนี่ย โอ้โห ดึงไม่ออกครับดึงไม่ออก เอาไงดี ลูกนี่กลัวเบ็ดหักครับกลัวปากปลาไหลมันขาด โอ้ โอ้ ยุ่งละยุ่งละ น่าจะตัวใหญ่ครับ ดึงไม่ออกเลย ทำไงเนี่ย จก ก็ไม่เจอ อยู่ยังไงมันอีกตัวนี้นี่ โอ้โห ไม่ถึงครับ หมดปัญญาซะละมั้งแบบเนี้ย โอ้ย โอ้โห ตึงเป๊ะ โอ้ ทำไงดีครับเนี่ย โอ้ จกยังไงก็ไม่เจอมันอยู่ยังไงเนี่ย หาก็ไม่เจอ เฮ้ย ดึงไม่ออกครับ หมดปัญญาแล้วมั้งนี่เหนื่อยเลย ไม้ก็ไม่มีขุด ไม้มีไหม อะไรก็ไม่มีขูดทำไงดี เอาไงดีครับ <laughs> ดึงก็กลัวมันขาด มา มา โอ้มาแล้วครับ มา มันอยู่ยังไงของมันเนี่ย ทำไมจุกไม่ได้ ก็ไม่เข้าใจ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเจ็บมือหมดเลยครับ ดึงจนหัวทิ่มก็ไม่ออกโอ้หลุดไปแล้วมั้ง อยู่ยังไงเนี่ย โอ้ โอ้ยดินก็แข็งจังเลย ไม้ก็ไม่มี โอ้ได้ตัวนี้เนี่ยก็จะพอแล้วครับ เหนื่อย มันได้นะครับ โอ้ได้ครับได้ โอ้ยนึกว่าหลุด ดึงจนหัวทิ่มโอ้เกือบหมดปัญญาโอ้ตัวสวยแล้วครับโอ้ขึ้นบนมาดีกว่าเหนื่อย เกือบไม่ได้แล้ว นึกว่าจะไม่ได้ เล่นเอาซะเหนื่อยเลยครับ ตัวสวยเลย ดึงจนหัวทิ่มหัวตำ <laughs> ก็ไม่ออก พอได้ตำน้ำพริกแล้วครับ โอ้โอ้ โอ้ย เหนื่อย <laughs> ตัวนี้เล่นลูกเน่สักเกือบตาย นึกว่าจะไม่ได้แล้วครับ ไปเดี๋ยวลุ้นต่อสักตัวสองตัวทีแรกกว่าจะพอพอได้ตัวแล้วก็ดีใจครับ นี่ลุงครับลองดู อุ๊บกินแล้วครับกินละกินละ กินแล้วครับกินละ ลุ้นเต็มที่สี่โอ้ย ไปทางไหนเลย ได้อยู่ครับได้อยู่ <laughs> ได้ครับได้ โอ้ ดูจะไม่ได้แล้วไปไหนเลย อ้าวโอ้นี่ <laughs> ได้อยู่ครับได้อยู่ <laughs> สี่ตัวครับสี่ตัว พอละพอละ เย็นแล้วครับ เมื่อวานไม่ได้ลงคลิป เพราะว่าลุงเนตรมาล่อปลาไหลแล้วก็ ทำคลิปไม่ทัน เลยไม่ได้ลงวันหนึ่งครับ เลยเอาคลิปมาลงวันนี้ ก็พอได้ตัวอยู่ครับล่อปลาไหล สี่ตัวครับไป แรงละตะวันเปียงปากก๊อกแล้วครับ บึกแล้วก็กลับบ้าน เหนื่อยครับเหนื่อย เมฆดำติ๊กเลย นะครับบรรยากาศยามเย็นบ้านลุงเนตร ไปเดี๋ยวสรุปผลงานกันดีกว่า ว่าได้กี่ตัว ล่อปลาไหลวันนี้ มาดูผลงานวันนี้ครับ ว่าได้กี่ตัว <laughs> พอได้ตำน้ำพริกหรือเปล่า นี่ครับ โอ้โหปลาไหลก็เริ่มหายากครับบ้านลุงเนตรคนหาเยอะ สี่ตัวครับสี่ตัว เมื่อวานไม่ได้ลงคลิป เลยเอาคลิปมาลงวันนี้ครับ ไปบึกดีกว่าแรงแล้วเดี๋ยวกลับบ้านแล้วครับ เย็นแล้วครับ พระอาทิตย์ตกดินแล้ว เจ้าที่กระยาพุงแงนแล้วไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวเอาให้เจ้าที่ให้โบก่อน แรงแล้วครับ ต้องแอบแอบหน่อยครับ พุงแงนลุงเนตรต้องแอบหน่อย รู้กันรู้กัน ให้โบกใหญ่ๆเลย วันนี้ไม่มีอะไรมาล้างคอเลยเนี่ย ไม่ได้เตรียมเลยครับ คงจะเป็นมะขามเปียก <laughs> มะขามเปียกเปรี้ยวๆนะครับเอาเจ้าที่ยอก บึก โบกใหญ่ๆบึก เดี๋ยวเอา มะขามเปียกล้างคอให้เจ้าที่หน่อยนี่ ลุงเนตรบอกแล้วมะขามเปียกเนี่ยตอนไม่มีอะไรเอาไว้แก้ขัดได้เอาเจ้าที่ ยอกมะขามเปียก ไปกินนัก มันจะเข็ดฟัน <laughs> แอบแอบหน่อยแอบหน่อย รู้กันรู้กันรู้กันเอา สองสองโบกก็พอแล้วครับมาหาอยู่หากินก้มๆเงยๆมันปวดหลังครับ ผู้แงลุงเนตรเนี่ยลุงเนตรจะเตือนทุกคลิปจะเตือนตลอดลุงเนตรไม่สนับสนุนให้กินนะครับมันเป็นความชอบส่วนตัวใครชอบก็กินใครไม่ชอบก็ไม่ต้องกินชอบใครชอบมันก็เท่านั้นเองครับ มา เบาได้เบายอก บึก เฮ้ย ยังดี ที่มีมะขามเปียก มันเปรี้ยวจริงเปรี้ยวปิ๊ดนะครับ เปรี้ยวครับเปรี้ยว ไม่ไหวไม่ไหว แต่ก็ล้างคอได้ดี โบกเดียวห้อนท้องโยกๆเลยครับห้อนท้องวาบๆ เย็นแล้วครับเย็นแล้วพระอาทิตย์ตกดินไปละ โดยนางนอนก็นอนหลับแล้วครับโน่นข้างหลังลุงเนตรนะครับ เมื่อวานนี้ไม่ได้ลงคลิปลุงเนตรทำคลิปไม่ทันเหนื่อยครับ มาล่อปลาไหลวันนี้ ทีแรกนึกว่าจะไม่ได้ละ พอได้ตำน้ำพริก หาอยู่หากินแบบลุงเนตรก็แบบนี้ครับบางทีก็ได้เยอะบางทีก็ได้น้อยบางทีก็ไม่ได้ เพราะว่าของมันอยู่ในน้ำอยู่ในรูเนาะ <laughs> กว่าจะได้แต่ละตัวเล่นเอาเหนื่อยแล้วครับวันนี้แดดร้อนโอ้โห บางทีก็เมฆบังพระอาทิตย์บ้างถ้าไม่บังก็ร้อนมากครับ อย่างที่เห็นนั่นแหละ เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วครับมืดละอีกโบกครับอีกโบก มา <laughs> อีโบกครับอีโบกแอบแอบแอบ <laughs> วันนี้ได้แต่เหลืองซึ่งปึ้งขาวจะโลกไม่ได้ครับ <laughs> แอบไปก่อน โบกนี้เนี่ยจะกลับบ้านแล้วนะครับเบาได้เบา ยอก บึก โอ้เปรี้ยวเปรี้ยวเกินเข็ดฟันหมด เจ้าที่ก็เข็ดฟันหมดแล้วมั้งไม่รู้ ดีกว่าไม่มีอะไรล้างคอครับ ไปกลับบ้าน ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากนะครับที่มาติดตามรับชมคลิปลุงเนตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ลุงเนตรด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงเนตรลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับ ลืมไป วันนี้ก็พอได้ตำน้ำพริกครกใหญ่แล้วครับลาบปากครับลาบปากกลับบ้านกลับบ้านมืดแล้วครับ ไม่ได้ปักเบ็ดวันนี้ไม่ได้ปักเบ็ด